แล้ววันนี้เสี่ยดำก็มีกางเกงใหม่นุ่งแล้วนะคะ แม่เอาเข้าไป FC ส่งกางเกงมาให้ขอบคุณ FC ยังลูกขอบคุณค่ะ กางเกง แม้ถ้ามีไข่มันจะพอดีไข่มันก็จะปิ้นทางรูพอดีนะแม่เนี่ยไม่มีไข่มันก็จะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ โอ้เทนิ่ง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 เลยนิ่งนิ่ง กวางเหลียวหลังนะคะนี่กวางเหลียวหลังเลย นี่ไม่ใช่กวางนะหมาเหลียวหลัง มองเงนมองเมฆฝนบนฟ้า นิ่ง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 เลยนิ่ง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 โอ้โหเทบันไลเลยโอ้โห เทบันไล โอ้ย เทว่ะแล้วจะไปชี้ยังไงอะชี้ยังไง เฮ้ยได้ชี้ตกใจ ไอ้เนื้อได้ชี้ตกใจนะ
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
ยังวะ